สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ก็กลับมาแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาพบกันเนาะนะคะ ก็ก่อนอื่นแสดงความดีใจกับหลาย ๆ ท่าน โดยเฉพาะกลุ่มของ VIP ก็รวยๆกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณนะคะ เป็นชมรมที่สอนว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของยิปซีถอดรหัส7ตัวเก้าฐาน ลายมือโงเห้งรวมไปถึงโหราศาสตร์ไทยและ ที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือวิชาดาวนำโชคนั่นเองนะคะ เป็นวิชาที่ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคนั่นเองตำรับตำราของอาจารย์หนาพอสมควร <laughs> นะคะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์เข้ามาร่วมกันนะคะ ประมาณนั้น เป็นหนังสือที่ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการใช้หลักของโหราศาสตร์ ไม่ใช่หลักของการเอาบวกลบคูณหารไม่ใช่นะคะ ประมาณนั้นอาจารย์ ฉันไม่มีความรู้โหราศาสตร์เลย ฉันจะเรียนได้ไหมเรียนได้ค่ะ ไม่ยากเลย เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เน้นเรื่องตรงจุดนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เรียนโหราศาสตร์เนอะ เราเรียน การหาตัวเลขเด่นออกมา เราก็ทำเช่น แต่หลักใช้หลักของโหราศาสตร์จะไม่ได้เข้าไปเจาะลึกนะคะ ว่าในปีนี้ฉันจะเกิดอะไรขึ้นไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ แค่รู้ว่า อย่างเช่นกระดุมพระเลขหนึ่งนะคะ หวยออกเลขหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้สมมุตินะ ยากไหมไม่ยากแค่ดูตัวเลขตรงนั้นจุดนั้นเท่านั้นเองง่าย ๆนะคะ แต่มันมีหลักการที่เข้มข้นเข้าไปกว่านั้นอีกนะคะ แนะนำให้เข้ามาเรียนนะคะนะประมาณนี้ หรือท่านอยากจะเรียนสูตร 2 ก็ได้นะคะ สูตร 2 ของอาจารย์ต่ายเนี่ย ตอนนี้เปิดสอนอยู่นะคะ ค่าเรียนเพียงแค่ 2,000 บาท สามารถเรียนออนไลน์ได้ไหมได้ ดาวนำโชคฉันอยู่ต่างประเทศ ฉันจะเรียนได้ไหมต่างจังหวัด ฉันจะเรียนได้ไหมเรียนได้ค่ะ แต่อาจจะใช้เวลาในการเรียนเยอะขึ้นเวลานานขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ประมาณนั้น แต่แนะนำว่า ให้มาเรียนตัวตัวดีกว่าอาจารย์จะได้จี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 ้นะคะ ประมาณนั้นจะได้เก่งๆกันสำหรับสูตรหนึ่งไม่จำเป็นต้องมาเรียนที่บ้านได้เลยค่ะนะคะ ค่าเรียนเพียงแค่ 2,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ และสิทธิพิเศษในวันนี้นะคะ ก็คือจะแถมในส่วนของการสอนหวยลาวให้ด้วยค่ะโอ้โหเนาะเอาให้รวยสะบัดกันไปเลยนะคะ ประมาณนั้นนะ สำหรับเลขเด็ดตาทิพย์นะคะปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ตอนนี้หมดแล้วนะคะ ท่านใดที่อยากได้ต้องเป็นไฟล์ภาพแทนนะคะนะประมาณนี้ สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้ได้นะคะ 0815915987 0815915987 สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้ค่ะนะคะ ประมาณนี้ หรือติดต่อเบอร์ ID ไลน์เดิมก็ได้นะคะ 635915 ค่ะนะคะ ติดต่อแค่ไลน์เดียวพอนะ ไม่ต้องมา 2-3 ไลน์เนอะอาจารย์งงนะคะไม่รู้จะตอบไลน์ไหนก่อนดี <laughs> นะคะงั้นเรามาดูสถิติกันดีกว่าก่อนจะว่าเข้าถึงในส่วนของตรงจุดนี้นะคะเรามาดูสถิติของเลขดับบนกันนะคะงวดนี้หวยออก 41 ค่ะนะคะก็มาสแกนดูกันค่ะตุ๊ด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  ตุ๊ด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 นะคะก็บ่งบอกถึงเรื่องของสถิติของเลขดับบนค่ะนะคะลองดูเนาะนะคะแสดงว่าดับบนของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกละนะ อีกละอีกละอีกละนะคะประมาณนั้นเลยเนาะก็น่าสนใจน่าชื่นชมนะคะลองดูแล้วกันเป็นแนวทางเป็น guideline ให้กับชีวิตของเราบอกได้สถิติมันไม่ธรรมดาค่ะ1ปีหลุดประมาณครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้นเป็นสถิติน่าสนใจค่ะนะจ๊ะ เนาะวันนี้ออกอะไรล่ะอาจารย์ตามไปเลยค่ะนะคะเรามาดูเลขดับล่างกันค่ะวันนี้ออก46เรามาดูกันนะคะว่ามีไหมตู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  บ่งบอกเลยค่ะเอาอยู่ นะคะประมาณนั้นก็ เลขของเราเอาอยู่ไม่มัวนิ่มนี่นะคะอยากได้เป็นแนวทางเป็น guideline ก็แนะนำกันเข้ามานะคะประมาณนั้นบอกเพื่อนเลขดับอาจารย์ต่ายสุดยอดนะ ตอนนี้กำลังจดจำกันนะคะว่าสุดยอดจริงๆ นะคะ ดูเป็น guideline เนาะสำหรับ เลขพ่วงเพชรนะคะเป็นเรื่องปกติค่ะเข้าหลุดมีเป็นเรื่องธรรมดางวดนี้ก็หลุดค่ะนะคะจริงๆอ่ะอาจารย์จะใส่เลข0นะคะแต่เผอิญว่าเหกลัวเยอะนะคะ <laughs> ด้วยความกลัวเยอะ <laughs> นะคะก็เลยหลุดเลยเนาะนะคะโอเคลองดูสถิติใหม่ค่ะแต่ว่าเลขก็น่าดูติดตามต่อได้นะคะ ต่อไปค่ะอันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยนะเดี๋ยวพูดอันนี้ก่อนละกันนะคะส่วนของราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะมาแล้วค่ะนะคะงวดนี้เข้าอีกตามเคยค่ะ46นะคะอยู่ในราศีมีนค่ะนะจ๊ะ ต่อไปค่ะเรามาดู สถิติราศีมีนรู้สึกเยอะขึ้นนะก็ดีใจด้วยนะคะก็ดูเป็นตัวเลขบางคนบอกว่าโอ้โหตัวเลขเยอะอาจารย์ก็มาดูอันนี้ค่ะอันนี้ก็ตัวเลขจะน้อยลงนะจ๊ะนะต่อไปค่ะเลขดับ เลขเด็ดตาทิพย์ไม่ได้เลขดับเลขเด็ดตาทิพย์ค่ะเลขเด็ดตาทิพย์อาจารย์บอกแล้วค่ะว่าเด่น6เพราะ6อ่ะดาวศุกร์มันย้ายมันน่าจะมาอาจารย์ก็พูดอย่างนี้เนาะ ท่านก็เอาไปจัดการ รูดซะนะก็โชคดีหลายๆท่านก็มาดีอกดีใจกับอาจารย์ต่ายใจก็ขอบคุณมากแล้วก็สำหรับท่านที่แบบ สร้างบารมีให้อาจารย์ต่ายด้วยนะคะด้วยการ สวดมนต์นะคะก็ดีหรือ ใส่บาตรก็ดีหรือทำบุญอะไรต่างๆแล้วแผ่บุญนี้ให้อาจารย์ต่ายอาจารย์ก็สาธุอนุโมทนานะคะขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ ท่านก็โชคดีตามระเบียบค่ะ <laughs> นะคะประมาณนี้เลยหลายท่านก็รวยกันไปเยอะนะคะรวยกันไปเยอะเนาะนะคะ3ตัวล่างนะคะก็คือ 578นะคะเอ้ยไม่ใช่ค่ะ5579เนอะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ622อีกอันหนึ่งค่ะ070ส่วนใหญ่เลขถลายลงล่างหมดเลยนะคะแต่ก็เข้านะคะประมาณนี้เนาะเลขวิ่งเรายังเข้าอยู่นะ ต่อไปค่ะ เลข2ตัว3ตัวบนค่ะแต่ท่านบอกว่าโอ้ยจาน2ตัวกินไม่อิ่มอยากได้3ตัว นะคะเหมือนกันเลย <laughs> เหมือนกันเลยนะคะก็รอบนี้นะคะก็ไปอยู่ที่ล็อก1ค่ะนะคะล็อก1อยู่ที่140นะคะ140นะ ถ้าหากสูตร1กับสูตร2นะคะต่างกันตรงที่สูตร1เบิ้ลหาไม่นับและสูตร2ล่ะไม่หวั่นแม้หวั่นมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะตอกเอาอยู่นะคะประมาณนั้นแล้วเล่นได้ทุกหวยด้วยหลายท่านสอบถามเข้ามาเนาะแต่มันมีเคล็ดลับของมันนิดนึงค่ะนะคะว่ามันควรจะอยู่ล็อกไหนยังไงต้องเข้ามาเรียนนะคะตอนนี้เปิดสอนแล้วนะคะค่าเรียนเพียงแค่ 2,000 บาทแถมสูตรหวยให้ด้วยอีก1สูตรค่ะนะคะประมาณนั้นอยากได้เข้ามาเรียนเนาะนะคะโอเคขออนุญาตวางนะคะสูตร1สูตร2ก็คือไม่หวั่นแม้หวั่นมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะต้องเอาอยู่เอาอยู่ไหมเอาอยู่ค่ะถ้าเป็นสูตรถ้าเป็นเรารู้เพียงแค่รู้แค่ตัวเดียวอะค่ะทุกอย่างจบหมดเลยนะคะเช่นเรารู้ว่า1มานะคะเรารู้ว่า1มาไปดูล็อก1ก็จะออก104แต่ถ้าเรารู้4มาดูล็อก4ค่ะมันจะออก401แต่ถ้าเรารู้0มาก็ออก014แบบนี้เลยค่ะนะจ๊ะเรามาดู ทักษาพารวยงวดที่แล้วกันนะคะอันนี้ก็ต้องภาคภูมิใจอีกตามระเบียบค่ะเพราะว่าจากสถิติที่อาจารย์มองดูแล้วอุ้ยมันน่าสนใจนะคะวันนี้นะคะอาจารย์แล้วยิ่งอาจารย์ทำนายไว้ด้วยนะคะว่าวันพุธเด่นนะคะวันพุธเด่นเอาเด่นจริงๆนะเอามาซะอย่างนั้นเลยเนาะ ศุกร์ก็เด่นมันก็มา41ค่ะ41บนตรงๆค่ะแล้วก็64ล่าง6446ล่างนะคะแล้วก็ออมสินค่ะ440ล่างแล้วก็79บนค่ะตรงๆนะจ๊ะ แคปดูก่อน เนาะสำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้ สำหรับงวดนี้นะคะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่วันอาทิตย์ค่ะให้เด่นคือ10 11 14 15 91เลขมี5ตัวดูซิคนวันอาทิตย์จะถูกไหมนะคะอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า The Moon นะคะช่วงนี้คนวันอาทิตย์อาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลได้ไหมได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องความรักเรื่องครอบครัวการถูกให้ร้ายป้ายสีเสียชื่อเสียงถูกดูถูกเหยียดหยามได้ไม่ได้นะคะประมาณนั้นเรื่องครอบครัวต่างๆนานาต้องระมัดระวังแต่ถ้าถามถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคมันบอกว่าคนวันอาทิตย์มีโอกาสจะถูกหวยรวยเบอร์นะ นะคะลองดูเนาะอาจจะเป็นเลขเก่าๆที่เราเคยเล่นแล้วอะค่ะจะหวนกลับมาหรือให้ไปซื้อลอตเตอรี่แถวประมาณ โรงพยาบาลห้อง โรงพยาบาลสุสานนะคะหรือ ศาลเจ้าอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะประมาณนี้เนาะโอเคค่ะต่อไปวันจันทร์ค่ะหมายเลขที่เสนอคือ20 24 25 27แล้วก็28อาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า temperance เขาบอกว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยจะเป็นคนโลเลค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเอาเดี๋ยวไม่เอาเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอาเมียวเมียวเลยนะว่างั้นเลยเนาะนะคะก็มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วดีขึ้นไม่เปลี่ยนแล้วดีขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่จะแนะนำก็คือให้ทำการวิเคราะห์ ตึกตองไต่ตองให้ดีๆนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นอู้ฉันจะเอาเลขนี้ฉันจะเอาเลขนั้นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะอย่างน้อยให้ฟังแล้ววิเคราะห์ให้ดีๆแล้วจะมีโชคเกิดขึ้นนะคะประมาณนั้นเนาะโอเคค่ะนะ ต่อไปค่ะวันอังคารหมายเลข30 33 37 38แล้วก็92นะคะได้ไพ่ของคำว่า Hermit นะคะบอกว่าเจ้าชะตาจะมีโอกาสของการที่จะมีการเดินทางไกลไปถือศีลปฏิบัติธรรมหรือไปเสาะแสวงหาความรู้ได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะก็ขอให้โชคดีสาธุอนุโมทนาเลย นะคะประมาณนั้นจ้ะนะก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการปลีกวิเวกเบื่อเหนื่อยเซ็งกับสภาวะสังคมที่อยู่รอบข้างได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันก็ลองเสี่ยงโชคดูนะคะให้ติด9ไปด้วยอีกนิดหนึ่งนะคะประมาณนี้สำหรับคนเกิดวันพุธค่ะ40 46 47 49แล้วก็98นะคะอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่าแสดงเขาบอกว่าคนวันพุธเป็นคนเก่งฉลาดพูดฉลาดพูดพูดเป็นว่างั้นเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะและเป็นคนที่สามารถรู้หรือมีเซนส์ว่างวดนี้หวยตัวนี้น่าจะเข้างวดนี้ฉันจะถูกนะ นั่นแน่วันพุธไม่ธรรมดาซะแล้วนะคะประมาณนั้นแล้วก็อย่าลืมติดเลข8ไปนิดๆนะคะประมาณนี้ค่ะต่อไปค่ะคนวันพฤหัส50 53 56 57แล้วก็85ได้ไพ่ของคำว่า The Fool เขาบอกว่าคนวันพฤหัสน่ะเป็น ชีวิตเกิดมาทำเพื่อผู้อื่นนะคะแต่ทำแล้วเหมือนคนแปะทองหลังพระทำคุณคนไม่ขึ้นได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็เป็นคนมองโลกการไกลไม่ชอบให้คนดูถูกเอาเปรียบได้ไหมได้รวมไปจนถึงแต่เอาไม่เอาเปรียบก็ไม่ได้เพราะสุดท้ายก็ต้องทำเพื่อผู้อื่นเนาะประมาณแต่เป็นเพียงความรู้สึกไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบแค่นั้นเองนะคะแต่ยอมให้คนในครอบครัวเอาเปรียบค่ะนะแล้วก็ช่วงนี้คนวันพฤหัสสามารถเสี่ยงโชคได้มีโอกาสของการถูกหวยรวยเบอร์ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะวันศุกร์ค่ะเลข60 61 62 63 69นะคะอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่าเดทค่ะเขาบอกว่าช่วงนี้คนวันศุกร์ให้ระมัดระวังการสูญเสียของรักนะคะ รถมีปัญหา นะคะผู้ใหญ่มีปัญหาได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะ ให้ระวังนะคะประมาณนั้นเรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยลงตัวกันดีได้ไหมก็ได้นะคะ และระวังเรื่องของมือที่3ด้วยแล้วก็ที่สำคัญค่ะคนวันศุกร์ช่วงนี้จะทำอะไรหรือจะเล่นเสี่ยงโชคเนี่ยให้นึกถึงเลขเก่าๆไว้นะคะจะมีโอกาสถูกหรือเลขทะเบียนรถได้ไหมได้เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกได้ไหมได้หมดเลยค่ะนะคะลองเสี่ยงโชคดูเนาะนะคะต่อไปค่ะวันเสาร์70 71 76 78แล้วก็79คนวันเสาร์เนี่ยน่าสนใจเพราะได้ไพ่ของคำว่า Wheel of Fortune หมายถึงกงล้อมหาสมบัติจะมีโชคลาภในการเสี่ยงโชคนะคะลองเสี่ยงโชคดูเนาะนะคะ ช่วงนี้คนวันเสาร์อาจจะเป็นประมาณว่าชีพจรลงเท้านะคะไม่ค่อยอยู่กับที่นะคะมีโอกาสของการได้อสังหาริมทรัพย์ได้ไหมได้นะคะเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเนาะก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะคะ ลองแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ1 2 3 capture 1 2 3 capture 1 2 3 capture โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะ เก็บไว้เป็นสถิติเนาะ นะคะลองเสี่ยงโชคดูนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆนะคะก็จบไปแล้วกับทักษาพารวยค่ะนะคะดูซิว่าคนเกิดวันไหนจะรวยกันนะคะก็ขอให้ทุกคนรวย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 กันต่อไปค่ะวันนี้ก็ใช้เวลาเยอะแล้วอาจจะต้อง bye bye ไอลาก่อนนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากขอก็คือช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆัง2ขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าพวกเรามาแล้วนะคะจะได้ติดตามผลงานกันได้เนอะไม่ขาดสายกันนะคะวันนี้อาจารย์ต่ายอาจจะต้อง bye bye ไปก่อนค่ะนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย